หากย้อนเวลากลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ตอนที่บาสณัฐวุฒิได้รับโจทย์ในการทำหนังว่า
จงทำหนังเด็กลอกข้อสอบ ให้เป็นหนังแอคชั่นเร้าใจที่สุดอะได้ไหม
ในตอนนั้นคงไม่มีใครคิดว่าบาสจะทำหนังที่เล่าเรื่องน่าเบื่อของการสอบออกมาได้เดือดขนาดนี้
นี่นั่งลุ้นตัวเก่งเลยอะ
ถ้าเดินเข้ามาในโรงนี่
ทำไม
ตรงเบาะเนี่ยผมจิกขาดเลยเบาะผมกดดันมาก
เดี๋ยว
ดูก็ใจหายใจคว่ำ
เหมือนหนังแอคชั่นเลยครับ
ใจเต้นตึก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 
ไม่มีหลับเลยค่ะ
เอาจริงๆตอนนี้ยังหัวใจเต้นอยู่เลยค่ะ
ไม่ใช่หนังเด็กหนังวัยรุ่นน่ะเดินออกมาแล้วต้องพิมพ์บอกทุกคนว่ามันสนุกมากมันแบบโคตรสนุกเลยอะไรเงี้ย
ถ้าใครอยากรู้ว่าดูจนเกร็งตูดเป็นยังไง ต้องมาดูเรื่องนี้ครับผมดูแล้วเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ฉลาดเกมส์โกงจะเป็นหนังที่เดือดร้อนแรงแบบนี้ เพราะหนังได้ผู้กำกับที่ฮอตประหลอดแตกทั้งด้านหน้าตา และฮอตทั้งเวลาทำงาน
ผมไม่ค่อยคุ้นกับการมีแบบว่าคนตามถ่ายขนาดนี้
ช้าก่อนช้าก่อนไม่ต้องหันมามอง
วันนี้พี่บาสเหมือนไม่ได้นอนแล้วดูดุมาก
แบบนี้เรียกว่าโหดฮะ ไม่ใช่ฮอต ซึ่งด้วยความฮอตบวกโหดของผู้กำกับนี่แหละครับ ที่ทำให้หนังเรื่องนี้เดือด เพราะเขาคือคนที่ทำให้สาวน้อยหุ่นบอบบางอย่างน้องออกแบบต้องทำอะไรมากมาย ทั้งวิ่ง ร้องไห้ กดดัน เครียด
ตอนนี้เป็นแบบปวดต้นขา
วิ่ง ร้องไห้ กดดัน เครียด
สู้กันต่อค่ะ
วนเวียนอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน
ถึง6 โมงเช้าอ่ะ มีแต่ซีนวิ่งทั้งนั้นเลยนั่งกันเถอะไม่ไหวแล้ว
แต่เมื่อหนังเข้าฉาย feedback ที่ได้คงทำให้น้องออกแบบหายเหนื่อยเลยทีเดียว
เล่นเก่งมากเล่นดีมากและเชื่อสุดๆ ถ้าฉันเจอหน้าเธอจะให้เธอนั่งคิดเลขโจทย์แรกให้
เราดูฉลาดจริง
คือเราดูเราเชื่อว่าเขาแบบเฮ้ยเขาฉลาด
และสาวน้อยอีกคนที่ต้องเสียน้ำตาให้กับความเดือดของผู้กำกับสุดฮอตก็คือ อุ้มที่เจอกลโกงของผู้กำกับแอบกระซิบให้ออกแบบเล่นนอกบท เพื่อให้ได้ซีนดราม่าที่สมจริงที่สุด
โง่เหรอ
ครับ
พี่เขาแสดงมาดีมากน้ำตาแบบเป็นเม็ดๆเลยโอ้ย
เล่นเก่งมากร้องไห้ยังสวยค่ะ
ตอนนี้หนูยังเครียดอยู่เลยเนี่ย
เกรซรู้สึกไงน้องเกรซ
เครียดมากพี่บาส
ในขณะที่ฝ่ายหญิงเสียน้ำตา แต่ฝ่ายชายไม่มีดราม่าแบบนั้น เพราะสิ่งที่พวกเขาถูกผู้กำกับเคี่ยวกรำกลับเป็นเรื่องที่ต้องเจ็บตัว
ไหวไหม
ไหว
สุดยอด
สบาย
คือยอมใจในความเล่นของพี่เจมากค่ะ
พี่เจมี่เจมส์ค่ะ รู้สึกแบบโอ้แต่ละ
หล่อมากค่ะ อยากได้เป็นแฟนค่ะ
และคนที่ต้องเจอกับความโหดของจริงก็คือ นนท์กับซีนที่เขาต้องจำไปจนวันตาย
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย กูทำอะไรผิด
มันก็พลิกจากฮอร์โมนไปอีกแบบหนึ่งอะค่ะ ก็แบบเป็นอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจ
เรื่องนี้น้องแสดงได้ดี คู่กับน้องออกแบบน่ารัก
ชอบฉากที่แบบมองแล้วยิ้มแล้วน้ำตาซึมๆ ออกมาเม็ดหนึ่งที่ตาข้างซ้าย เฮ้ยแบบเล่นดีมาก
ในขณะที่นักแสดงทั้ง 4 เจอกับความโหดของผู้กำกับ แต่มีเพียงคนเดียวที่ทำให้ดีกรีความเดือดของผู้กำกับบาสลดลงมาได้
นี่
แล้วมันต่างสิ่งที่หนูทำตรงไหน
ยังไม่รู้อีกว่าตัวเองทำผิดฮะ
บวม
ผมขอโทษพี่
บวมเหรอวะ
ครับพี่บวมมือพี่เลย
นี่มันบวมเลยวะ
มันบวมมากเลยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยินดีพลีชีพ
ดูเป็นพ่อที่ใจดีแล้วก็เข้าใจลูก แต่ว่าไม่นึกว่าเป็นธเนศว่านะคือนึกว่าจริงๆนะแก
จริงเหรออีกหน่อยเธอคงเข้าใจ
พอบอกว่าธเนศผมนึกออกแล้วใช่ใช่เล่นดีครับเล่นดี
เขาแสดงถึงอารมณ์มากเลย
และด้วยความทุ่มเทของผู้กำกับและนักแสดงทุกคน จึงทำให้ฉลาดเกมโกง กลายเป็นหนังที่ปลุกกระแสหนังไทยให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง
ดีไม่ดีไม่รู้แต่ที่เรื่องแรกเป็นเรื่องแรกของหนังไทยที่มาดูซ้ำ
มันมีอยู่คนหนึ่งใน Facebook เขาบอกว่ามันลุ้นเหมือนหนังเจสันบอร์นเวอร์ชันเด็กมัธยมอ่ะเรารู้สึกชอบมากเลยนะ หรือแม้แต่คำพูดของคุณโขมโขมสิริเขาใช้คำว่าฟ้าเปิดแล้วหลังจากดูเรื่องนี้ เรารู้สึกว่า โขมมันสรุปดีว่ะหวังว่า GDH จะทำหนังแบบ ที่อยู่นอก comfort zone แบบนี้อีก เหมือนทีมบอลเก่งๆอ่ะแล้วเล่นแบบไม่ play safe อ่ะโหยมันมากอ่ะ
หนังแบบนี้คือหนังที่อุตสาหกรรมหนังไทยต้องการมากที่สุด หนังแบบ หนัง commercial เป็นหนังตลาด แล้ว สนุกแล้วฉลาดแล้วก็ไม่ดูถูกคนดู มันเซตมาตรฐานให้หลังจากนี้ หนังไทยเรื่องไหน ถ้าต่ำกว่านี้ ก็ไม่ work
ขอขอบคุณคนดูที่ยอมเปิดใจให้ฉลาดเกมโกง หนังที่มีแต่นักแสดงหน้าใหม่ และไม่ได้เป็นทั้งหนังรัก หนังผีหรือหนังตลก ได้ถูกจดจำในฐานะหนังที่ประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกคำชมของผู้ใหญ่ที่บอกว่าหนังดี ให้คะแนนเต็มร้อย และขอบคุณวัยรุ่นที่บอกว่าหนังเดือดมันทะลุ100 องศา จนทำให้ฉลาดเกมโกง น่าจะเป็นหนังที่ปิดโปรแกรมด้วยยอดรายได้เกิน 100 ล้านบาทอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่ยังรัก และเชื่อมั่นในหนังไทย จนทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ ฉลาดเกินร้อย ผู้ใหญ่ชมดี วัยรุ่นชี้ เดือด